สวัสดีครับ เช้านี้อยู่กับวิถีเซราะกราวนะครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการ ปลูก กะเพราให้ต้นใหญ่นะครับ อยู่ได้หลายปีครับ ประมาณ 2-3 ปีนะครับ อันนี้ผมก็ปลูกได้ประมาณสัก 3-4 เดือนนะครับ ปลูกไว้ต้นเดียวพอครับ เรามีสูตรนะครับ คือ จะทำให้มันโตแล้วก็ ไม่ตายนะครับ คือทำการเด็ดดอกออกนะ เด็ดให้หมดเลยนะครับ จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 ปีครับ ปลูกต้นเดียว กินได้หลายปี คุ้มครับ แค่ขยันหน่อย นะครับ ผมก็ได้ทำการเด็ดออกหมดแล้วนะครับ ก็ ผมจะ อัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ